สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ เมื่อเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครสักคน แต่ในระหว่างที่ทุกอย่างยังไม่ชัดเจน ก็คงวางตัวลำบากกันสักหน่อย บางครั้งอาจถึงขั้นนอยกันก็เป็นได้ แต่หากเราทำอะไรที่ถือว่าล้ำเส้น ก็อาจทำให้ความสัมพันธ์พังลงก็เป็นได้ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 7 ข้อควรทำเมื่อสถานะของคุณและเขายังไม่ชัดเจน นำเอามาให้คุณหนุ่มสาวได้ดูกัน ว่ามีอะไรบ้างที่ควรทำอย่ารอช้า ตามไปดูกันเลยครับ ข้อที่ 1 ให้และรับอย่างสมดุล คุณคิดว่ามีคนรักกันเต็มร้อยอยู่จริงๆไหม หากสิ่งที่คู่รักต้องการก็คือ ความรักที่พบกันครึ่งทางมากกว่า มีการให้และรับอย่างสมดุลไม่มากเกินไป หรือไม่น้อยเกินไป ดังคำกล่าวที่ว่า เมื่อคุณมองหาคนที่ใช่ คุณควรใช้ตาทั้งสองข้างนั้นมอง แต่หากคุณเลือกที่จะคบกับคนคนนั้น คุณก็ควรหลับตาลงข้างหนึ่งครับ ข้อที่ 2 อย่าจิก สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงอย่างแรกก็คือการโทรจิกอีกฝ่าย หรือพิมพ์ข้อความเพื่อให้อีกฝ่ายตอบกลับอยู่เป็นระยะระยะ เพราะในขณะนี้แฟนก็ยังไม่ได้เป็น คู่รักก็ยังไม่ใช่ แต่ทำไมโทรจิกพิมพ์จิกอย่างกับเป็นพ่อหรือแม่คนที่สองกันเลยทีเดียว ให้จำไว้เลยว่าไม่มีใครชอบรอในช่วงแรกของการจีบกัน คุณไม่ควรเรียกร้องและลดทอนความเป็นส่วนตัวของอีกฝ่ายมากเกินไป ส่วนปริมาณการโทรการพิมพ์เท่าไหร่ จึงจะเรียกว่าพอดีนั้น คุณต้องสังเกตจากน้ำเสียงของอีกฝ่าย ว่าแสดงความพอใจ สนใจ สะดวกใจในการคุยกับคุณหรือไม่ครับ ข้อที่ 3 ใช้การสื่อสารช่องทางอื่นๆบ้าง หากคุณไม่อยากโทรหาอีกฝ่าย เพราะไม่แน่ใจว่าอีกฝ่ายจะว่างคุยกับคุณหรือไม่นั้น ปัจจุบันนี้คุณมีทางเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น SMS แชท หรือโซเชียลมีเดียในรูปแบบต่างๆ มีให้เลือกมากมายครับ ในกรณีที่อีกฝ่ายทำงาน อาจจะไม่สะดวกในการรับสายของคุณ แต่การส่งข้อความแสดงถึงความห่วงใยที่สำคัญยิ่งถ้าคุณมี Facebook Line Twitter ของอีกฝ่าย คุณจะได้รับรู้ถึงอารมณ์ของอีกฝ่าย ในวันนั้นได้ดียิ่งขึ้น จะรู้จังหวะจะโคนและจัดการใช้ให้เป็น และเกิดประโยชน์สูงสุดครับ ข้อที่ 4 ไม่ต้องเผยข้อบกพร่องของตนเองทั้งหมดก็ได้ ทุกคนย่อมมีข้อเสียหรือนิสัยแย่ๆด้วยกันทั้งนั้นครับแต่ก็คงไม่ต้องแฉทั้งหมดหรอกว่าคุณมีข้อเสียอะไรบ้างทำนองว่าเราก็เป็นของเราแบบนี้แหละรับได้ไหมจนอีกฝ่ายพลานจะโบกมือบายบายกันไปซะก่อนที่จะได้คบกันดังนั้นต้องค่อยๆเรียนรู้กันไปเดี๋ยวคุณก็รับรู้ข้อเสียนั้นได้เองครับบางทีการโฆษณาข้อบกพร่องของตนเองที่คุณคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่ถ้าคบกันจริงๆแล้วอีกฝ่ายอาจมองว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาก็เป็นได้นะครับ ข้อที่ 5 แชร์ความรู้สึกแชร์เวลา ก่อนอื่นคุณต้องรู้สึกได้ว่าเขาเองก็อยากจะแชร์ความรู้สึกแชร์เวลากับคุณด้วยหากคุณต้องการความไว้ใจจากคนรักคุณก็ต้องเป็นฝ่ายให้ความไว้วางใจกับอีกฝ่ายให้ได้เสียก่อนและถ้าหากคุณต้องการความใกล้ชิดคุณก็ต้องเป็นฝ่ายที่มีเวลาให้เขาหรือเธอก่อนนะครับ ข้อที่ 6 เว้นระยะห่างให้เหมาะสม ความพอดีเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการเริ่มต้นความสัมพันธ์เพราะในความเป็นจริงที่คุณยังไม่ได้เป็นอะไรกันอีกฝ่ายเขาก็กำลังประเมินคุณอยู่เหมือนกันว่าในอนาคตนั้นถ้าตกลงปลงใจที่จะเป็นแฟนกับคุณแล้วเขาจะได้เป็นแฟนแบบไหนคุณก็ควรปล่อยให้อีกฝ่ายได้ใช้ชีวิตประจำวันที่เป็นไปตามปกติของเขาโดยไม่รู้สึกเลยว่าคุณคุกคามเวลาส่วนตัวของเขามากเสียจนออกลูกรำคาญกันเลยครับ ข้อที่ 7 ระวังบททดสอบจากอีกฝ่าย การทดสอบความรักของอีกฝ่ายอาจทำได้ในหลายรูปแบบครับทั้งเรื่องที่แอบมาอ่านดู status ของคุณตรวจดูรูปแฟนเก่าการสอบถามข้อมูลจากเพื่อนของเพื่อนการถามความคิดเห็นทางการเมืองหรือลองใจสารพัดวิธีเมื่อเขาต้องการความมั่นใจก่อนที่จะคบหากับคุณหากเขาอยากทดสอบทัศนคติความอดทนความใส่ใจของคุณที่มีต่อความรักครั้งนี้ระยะเวลาจะช่วยให้เขามั่นใจมากขึ้นครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆกับ 7 ข้อควรทำเมื่อสถานะของคุณและเขายังไม่ชัดเจนจากทุกข้อที่ได้กล่าวมาล้วนเป็นสิ่งที่หนุ่มสาวทุกคู่ควรต้องเร่งต้องรีบสำรวจสถานะของคุณกับแฟนให้ชัดเจนมากพอที่จะคบกันต่อไปได้เรื่อยๆครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก www.gangbeauty.com ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์พร้อมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ